The Digest ตอนนี้พาทุกท่านไปดู 5 นิสัยแปลกของชาวจีน พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ข้อที่ 5 คนจีนต้อนรับขับสู้แบบสุดๆ คนจีนใส่ใจเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องเส้นสาย และเรื่องหน้าตามากนะครับ ถ้าทุกท่านไปเยี่ยมเพื่อนชาวจีนที่บ้านเขา ก็จะเห็นเพื่อนออกมาต้อนรับตั้งแต่เรายังไม่ถึง เรียกได้ว่าไม่ต้องรอให้กดออดกันเลยทีเดียว พอออกไปทานข้าวที่ร้านอาหาร ก็มักจะแย่งกันจ่ายค่าอาหารวุ่นวาย เราจะกลับบ้านก็มักจะมีของฝากให้เสมอๆ จนคนจีนเรียกการต้อนรับแบบนี้ว่า ต้อนรับแบบให้แขกรู้สึกเหมือนกลับถึงบ้าน ต้องบอกว่านิสัยห้าวเคอหรือยินดีต้อนรับแขก ฝังรากลึกมาตั้งแต่ยุคโบราณนะครับ ตั้งแต่ยุคขงจื้อก็มีประโยคที่ว่ามีเพื่อนเดินทางมาแต่ไกล ไม่ใช่เรื่องควรยินดีหรอกหรือ หรือกลอนของลู่เหยียนกวีในราชวงศ์ถังที่บอกว่า หมักเหล้าขาวก็เพื่อต้อนรับอาคันตุกะ เงินทองใช้ไปทั้งปวงก็เพื่อสะสมหนังสืออันทรงคุณค่า สิ่งเหล่านี้แม้ว่าประเทศจีนเปลี่ยนไปกี่ยุคกี่สมัย มีชาติพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่ชาวฮั่นมาปกครอง อย่างเช่นในราชวงศ์หยวนหรือราชวงศ์ชิง คนจีนก็ยังยึดมั่นธรรมเนียมนี้อย่างเหนียวแน่น ในภาษาจีนก็มีหลายสำนวนที่สะท้อนนิสัยนี้ของคนจีนได้ดี อย่างเช่นในประโยคที่บอกว่า ตัวเราเสียหายหรือขาดทุนได้ แต่ต้องไม่ให้อาคันตุกะขาดแคลน เราผู้เป็นแขกต้องใส่ใจรักษาหน้าเจ้าบ้านด้วยนะครับ มีคำกล่าวที่บอกว่า แขกมาถึงมอบบุหรี่แสดงความเคารพเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านไม่อาจรับบุหรี่ได้ ส่วนเจ้าของบ้านถ้าเทเหล้าครึ่งแก้ว และเทชาเต็มแก้ว แบบนี้เนี่ยไม่มีมารยาททำเอาแขกอายได้ แปลว่าอะไรล่ะครับเนี่ย ในยุคสมัยก่อนที่คนจีนยังไม่รู้โทษของบุหรี่มากนัก การมอบยาเส้นเป็นของขวัญเป็นเรื่องปกติ เพราะยาเส้นมีราคาแพง และมีความเชื่อว่าบุหรี่หรือยาเส้นเป็นยาประเภทหนึ่ง ฉะนั้นใครที่ไปเยี่ยมเพื่อน และมอบบุหรี่ให้จะถือเป็นการดูแคลนเจ้าบ้านว่ารับรองได้ไม่ดี เจ้าบ้านต่างหากที่ควรจะเป็นคนเสนอบุหรี่ให้สูบระหว่างที่แขกพักอาศัย ส่วนเรื่องเหล้าครึ่งแก้วกับชาเต็มแก้วไม่ถูกมารยาทนี้ ก็ต้องเล่าให้ฟังว่าคนจีนเห็นว่าเมื่อมีแขกมา ก็ต้องรินสุราที่ดีที่สุดให้แขกดื่มอย่างไม่มีอด การเทสุรากักกักเทแค่ครึ่งแก้วแบบนี้เหมือนเป็นการดูถูกแขกว่าไม่คู่ควรกับสุรา ส่วนน้ำชานั้นจะเทเต็มแค่7ส่วนของแก้ว เพราะว่าชานั้นร้อนนะครับ จะลวกมือแขกตอนที่แขกยกดื่มได้ เป็นการรักษาหน้าแขกไม่ให้มือพองว่าอย่างนั้นเถอะ บางแหล่งข้อมูลก็บอกว่าการเทชาเต็มแก้วเป็นเรื่องไม่มีมารยาทในหลายภูมิภาคมากๆ เหมือนเป็นการไล่แขกเลยทีเดียวนะครับ แถมให้อีกนิดหนึ่ง จากการสำรวจโดยป่ายตู้ คนจีนที่มีนิสัยห้าวเคอหรือว่ายินดีต้อนรับแขกแบบสุดๆ ได้แก่คนซานตง คนของมองโกเลียใน และคนเหอหนานนะครับ นิสัยที่ 4 คนจีนบางทีก็ชิลเกิน สังเกตไหมครับว่าคนจีนบางทีตลกโดยไม่ตั้งใจ บางครั้งก็ชิลเหลือเชื่อ พูดจาเสียงดัง บางครั้งก็ดูเกินเกินล้นล้น อย่างเช่นเวลาไปเที่ยวต่างประเทศ คนจีนมักแสดงออกว่าไม่ค่อยเคารพต่อวัฒนธรรมท้องถิ่น พูดแบบนี้ไม่ได้มาเหมารวมนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนน้อยนะครับ ที่มีกิริยาที่คนจีนเรียกว่าพฤติกรรมไม่ค่อยมีอารยธรรม จนรัฐบาลจีนต้องออกมาทำบัญชีดำ แบนคนจีนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม เวลาไปเที่ยวต่างประเทศมาแล้ว มีเรื่องหนึ่งที่แสดงความตลกของคนจีนได้ดี เรื่องนี้เป็นกระแสอยู่เมื่อปลายปี 2023 ที่เห็นถือไม้ยาวๆต่อคิวกันอยู่เยอะๆ เหล่านี้ไม่ใช่พระกยาจกมาประชุมกันนะครับ เป็นชาวเซี่ยงไฮ้ที่ยอมถืออ้อยต่อคิวดูลีลาของพ่อค้าแกะอ้อยกัน แม่พิสดารแท้ นักวิชาการหลายคนบอกว่าการแสดงออกว่าชิลและฮาของคนจีนในปัจจุบัน สามารถนิยามได้ว่าเป็น relaxation ประเภทหนึ่ง ภาษาจีนเรียกว่าซงฉือกัน เกิดจากความพยายามหนีจากความกดดัน ความเครียดของสังคมการทำงาน คล้ายกับก่อนหน้านี้ ที่กระแสวัฒนธรรมการทำงานของจีน มีการแข่งขันสูง จนกระทั่งคนจีนต้องออกมาต่อต้านด้วยการนอนราบ ไม่ต่อสู้ ไม่ไขว่คว้าวัตถุมาแล้ว ผมคิดว่าคนจีนปัจจุบันมีวิถีชีวิตที่เร่งรีบ และเมื่อต้องตอบสนองต่อความคาดหวังที่สังคมมี ทั้งทางเศรษฐกิจที่ต้องเป็นแรงงานที่ดีให้กับรัฐ และทางสังคมวัฒนธรรม ที่ต้องกตัญญูกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่ในช่วงตรุษจีน มีบุตรสืบสกุล สองสิ่งนี้ทำให้ดีพร้อมกันค่อนข้างยาก ส่งผลให้คนจีนค่อนข้างเหนื่อย ดูจากรูปตอนตรุษจีนที่ผ่านมาก็คงเห็นภาพนะครับ พักผ่อนเยอะๆนะครับลุง อันดับ 3 ไม่รอไฟเวลาข้ามทางม้าลาย เคยสังเกตไหมครับ คนจีนไม่รอไฟเวลาข้ามทางม้าลาย เรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่มาก รัฐบาลจีนเองเคยทำการสำรวจในปี 2012 ว่าระหว่างช่วงเทศกาลวันชาติจีน 8 วัน ทั่วประเทศจีนมีอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับทางม้าลาย 68,000 ครั้งเลยทีเดียว จนคนจีนเรียกนิสัยไม่มองไฟข้ามถนนว่า ข้ามถนนสไตล์จีน ข้ามถนนสไตล์จีนคืออะไร คือการที่คนจีนรอให้ข้างตัว มีคนรอข้ามถนนได้จำนวนหนึ่ง ก็คิดเอาว่า เอาละ คนมากกำลังดีละ มีคนอยากข้ามเยอะขนาดนี้ ก็ข้ามถนนได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอไฟเขียวข้าม นิสัยแบบนี้ทำให้โดยเฉลี่ยแล้ว ทุก1ชั่วโมง มีคนฝ่าไฟแดงข้ามถนน 600 คนเลยนะครับ รัฐบาลจีนเองพยายามแก้ไขปัญหานี้ ร่วมกับนักวิชาการ นักจิตวิทยา ได้ข้อสรุปมาว่า สาเหตุของการไม่รอสัญญาณ คือ conformity หรือความคล้อยตามกัน ที่เมื่อคนเราเห็นคนหมู่มากทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็จะคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งถูกและปฏิบัติตาม จนละเลยต่อสิ่งที่ตัวเองรู้ว่าเป็นข้อปฏิบัติที่ถูกต้อง โดยคิดเอาเองว่า โอ้ยคนมันทำกันตั้งเยอะ มันก็คงจะต้องถูกแหละ เป็นกันซะอย่างนั้น อันดับ 2 นิสัยชอบกินของแปลก ทุกท่านคงทราบกันดีกันอยู่แล้วนะครับ ว่าคนจีนชอบกินของแปลกๆ โดยเฉพาะคนจีนทางภาคใต้ จนมีคำพูดติดปากกันว่า ที่บินอยู่บนท้องฟ้า และที่คลานอยู่บนพื้นดินน่ะ คนจีนเรากินหมด จะมียกเว้นอยู่บ้าง ก็แค่เครื่องบินกับโต๊ะเท่านั้น ทุกท่านคงเห็นข่าวบ่อยๆนะครับ ว่าคนจีนชอบกินสุนัข กินตะภาพ ตัวนิ่ม หรือแม้แต่กินค้างคาว จนเกิดการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส จากค้างคาวสู่คนในปี 2019 เรื่องใหญ่แบบนี้เองครับ เกิดจากนิสัยชอบกินของประหลาดนี้เอง แต่ไอ้นิสัยเหล่านี้มันมายังไงล่ะครับเนี่ย สรุปง่ายๆครับ สาเหตุที่คนจีนชอบกินของแปลกมีอยู่ด้วยกัน 3 ประการ ประการแรก คนจีนอยากจะลิ้มลองสิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา โดยขนาดของประเทศที่กว้างใหญ่ มีอาหารหลากหลายในแต่ละภูมิภาค คนจีนเลยเสาะแสวงหาของกินใหม่ๆ เรียกว่าหาความตื่นเต้นอยู่ตลอดนั่นเองครับ ข้อที่ 2 คนจีนเชื่อว่าอาหารบางอย่างเป็นยาอายุวัฒนะ คนจีนได้รับอิทธิพลแนวคิดจากลัทธิเต๋านะครับ ว่าคนเราเนี่ยสามารถมีอายุยืนยาวได้ด้วยการกินสมุนไพร หรือว่ายาปรุงสมุนไพรบางอย่างเนี่ยจะช่วยให้มีอายุยืนยาว ช่วยให้ไม่แก่ อย่างเช่นในนวนิยายเรื่องไซอิ๋วก็มีเรื่องเล่าว่าหงอคงขโมยกินผลโสมเซียน ในนิยายกล่าวไว้ว่าผลโสมเนี่ยนะครับใช้เวลาปลูกทีเนี่ยใช้เวลา 9,000 ปีกว่าจะสุกให้กินสักหนึ่งลูก และพอกินเข้าไป1ลูกนะครับ ก็จะมีอายุยืนยาวไป 49,000 ปีเลยทีเดียว อีกหนึ่งตัวอย่างในปัจจุบันนะครับ คือการกินนอแรด คนจีนมักนิยมใช้นอแรดมาทำภาชนะใส่สุรา คนจีนเชื่อกันว่านอแรดสามารถเสริมให้ไตแข็งแรง และยังเชื่อกันว่าสุราเนี่ยเป็นธาตุร้อน นอแรดนะครับเป็นธาตุเย็น ถ้าดื่มสุราที่ใส่จากภาชนะนอแรดเนี่ยจะช่วยให้เลือดของเรานะครับ เย็นลงขับพิษสุราออกจากร่างกาย ทำให้เราปรับอารมณ์ได้ดีขึ้น เสริมสมรรถนะร่างกายโดยรวม นี่เป็นสาเหตุที่ชนชั้นสูงนะครับ นิยมใช้นอแรดในการทำภาชนะสำหรับดื่มสุรามาหลายพันปี นอกจากตัวอย่างของเรื่องนอแรดก็มีเหตุผลเรื่องแพทย์แผนจีนนะครับ ที่เชื่อว่าสมุนไพรบางอย่างเนี่ยมีความสามารถในการเสริม หรือว่าซ่อมสมรรถภาพร่างกายในบางด้าน อย่างเช่นถังเช่าที่ส่งเสริมเรื่องสมรรถภาพทางเพศเป็นต้น สาเหตุข้อสุดท้ายที่คนจีนชอบกินของแปลกคือความยากจนครับ ประเทศจีนผ่านสงครามมานับร้อยปี เกิดทุพพิกภัยหลายครั้ง และถึงแม้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์ยากแค้นเหล่านี้นะครับ บางมณฑลหรือว่าบางภูมิภาคเนี่ยก็มีพื้นที่สำหรับเพาะปลูกน้อย ขาดแคลนอาหารหลัก ความขาดแคลนเหล่านี้เองครับ บ่มเพาะความคิดสร้างสรรค์ของคนท้องถิ่นขึ้นมา อย่างไรก็ตาม เรื่องคนจีนกินของประหลาดเนี่ยมันมีอยู่เยอะนะครับ จริงบ้างไม่จริงบ้าง อย่างเช่นหลายปีก่อน มีข่าวว่าคนจีนกินซุปเนื้อทารก เพื่อเพิ่มพลังเซ็ก อันนี้เป็นข่าวไม่จริงนะครับ ดังนั้นขอทุกท่านใช้วิจารณญาณเมื่อได้ยินข่าวว่าคนจีนกินอะไรแปลกๆนะครับ อันดับ1รู้แล้วยังถาม เคยไหมครับ เวลาเจอคนจีนหรือว่าเจออาจารย์ชาวจีนที่อายุมากหน่อย มักจะทักทายเราแปลกๆ อย่างเช่น ถ้าเจอกันระหว่างไปเรียน ก็จะถามว่าไปเรียนเหรอ ถ้าเจอกันระหว่างซื้อผัก ก็จะถามว่ามาซื้อผักเหรอ หลายคนฟังแล้วคงมีคำถามว่า เออสิ จะพูดทำไมเนี่ย บางทีก็ชอบถามเราว่ากินข้าวหรือยัง ไอ้นิสัยรู้แล้วยังถามเหล่านี้มันมายังไงนะครับ นักวิชาการสรุปว่ามี4สาเหตุด้วยกัน สาเหตุแรกครับ การรู้แล้วถามเนี่ยเป็นพิธีในการเข้าสังคม การทักทายนะครับเป็นหนึ่งในพิธีกรรมพื้นฐานในการเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสภาพแวดล้อมรอบข้าง การทักทายที่รู้อยู่แล้วครับ แสดงถึงความห่วงใย แสดงถึงการสังเกตในชีวิตประจำวันของคนที่เราทักทายด้วย เราจะเห็นนะครับ คนจีนแม้ว่าจะถูกถามด้วยคำถามที่มันไม่เป็นสาระเลย แต่ก็จะใช้วิธีเดียวกันในการตอบคำถามหรือว่าตอบการทักทาย อย่างเช่น ถ้าอาม่าถามนักศึกษาว่าไปเรียนหรือ นักศึกษาก็มักจะตอบกลับกว้างๆว่า ใช่ อาม่าไปออกกำลังกายหรือ อะไรแบบนี้ครับ สาเหตุข้อที่2ครับ เพื่อลดความกระอักกระอ่วน บางทีเพื่อนบ้านเห็นหน้ากันทุกวันนะครับ แทบจะรู้ชีวิตกันในทุกแง่ทุกมุม แล้วจะคุยอะไรกัน การทักทายโดยใช้เรื่องในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนั่นเองครับ ข้อที่3ครับ ช่วยกระชับความสัมพันธ์ แม้ว่าวิถีชีวิตเราหรือว่ากิจกรรมประจำวันเรานะครับ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับคนคนหนึ่งเลย การทักทายแบบว่ารู้อยู่แล้วเนี่ย จะช่วยให้เรากระชับความสัมพันธ์กับคนที่เราไม่ค่อยสนิทด้วย ให้เป็นไปในทางบวกมากขึ้นนะครับ คนจีนเชื่อกันว่าการทักทายแบบนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่นำความสัมพันธ์ไปสู่รูปแบบอื่น เช่น การเป็นเพื่อนกัน การทำธุรกิจร่วมกัน หรือแม้แต่พัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นความรักนะครับ สาเหตุข้อสุดท้ายครับ การรู้แล้วถามเนี่ยเป็นการแสดงออกถึงความกระตือรือร้น หรือมนุษยสัมพันธ์ของเรา คนจีนยึดมั่นในคุณธรรมพื้นฐานของขงจื้อนะครับ เรื่องมนุษยธรรม หรือความรักต่อเพื่อนมนุษย์ การทักทายแบบนี้ครับ เป็นการแสดงออกถึงความตั้งใจ ว่าเราพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนกับคนแปลกหน้า หรือคนที่เราไม่ได้สนิทชิดเชื้อ เป็นการแสดงความรักต่อเพื่อนมนุษย์นั่นเองครับ ส่วนเรื่องคำทักทายที่บอกว่ากินข้าวหรือยัง ก็เกิดจากความห่วงใยจริงๆครับ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเคยอดอยากมาก่อน ในทศวรรษที่ 60 ถึง 80 ที่เกิดทุพพิกภัย และเกิดความผิดพลาดในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนั่นเองครับ ฟังตอนนี้แล้วหวังว่าทุกท่านจะมีความเข้าใจที่ดีขึ้นเกี่ยวกับคนจีน มีนิสัยใดที่ผมตกหล่นไปแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ ผมพันธการอัศวโชค สวัสดีครับ